ตัวละ8500ล่ะ ไปบวกให้ยังไงว่าบ่ได้บวก
บ่ไรเจ้ามีน้ำใจกับข่อยบ่
เจ้าสิไปนะไปซื้อหน้าได้อยู่ของ200
กูน่ะ จุ้งใส่กันเลยครับ
เงิน200จะไปบวกอีหยัง ก็ให้แต่คือหาเงิน
<laughs>
แปลเงินแปลเงินสิ ไปเฮ็ดไปดอกไปเฮ็ดเอาเองดอก200เอาไป
พูดแล้วมาสามตัวบนต่อราคาอยู่นะ มันขายเท่าไหร่นั่นนั่นกำมับโหลดให้มาประเทศนี้เนาะ เปิดโค้มแม่ทองครับเอ้ยเปิดงัวแม่ทองได้อ่ะพอถือไว้หน่อยนึง เป็นบักหุดตันนะพอเนาะ
ครับแม่น
หุดตันนะครับเด้อ หุดตันหุดตันโอ้ยค่าตัวเป็น1 ล้านวะ ผสมเมื่อวันที่3 สิงหา คาดว่าจะออกวันที่13 พฤษภาคม66ปีหน้าหุดตันบอดบอกไงเลย เป็นงัวแม่ ผสมท้องแรกป่ะพ่อ
ท้องแล้วครับ
ท้องที่เท่าไหร่นี่ท้องแรกป่ะ
ครับ
เป็นงัวไทยบ้านครับผมงัวไทยบ้านนะ
โอ้ยหมอได้ต้อง11เรือพอด
หุดตันหุดตันว้ายตั้มกันนั่น
พอต้องไปดู
หุดตันหุดตัน ผสมเรียบร้อยครับ
มารับประกันมา
หุดตันหุดตัน
นี่เพิ่นโซ่ให้อยู่เพิ่น
เป็นยื่น งัวไทยบ้านครับแต่ว่าน้ำเชื่อดีครับน้ำเชื่อนอกนะพอเนาะน้ำเชื่อนอก ราคาเท่าไหร่แล้วไง จากไหนเท่าไหร่
26,500ครับเอาเงิน
ว้าย
บ่ได้ห้อง
รับประกันทองวะนี่
รับประกัน
รับประกันทองบ่
รับประกันครับ
นี่ไหนหัวหน้าว่าเบิ่งคือบ่
รับประกันทองครับ
เพื่อรับประกันทองไหนก็นำร่างอะไรเนาะ 26,500งัวเป็น3 เดือน มือนี้เขาบ่ได้มาคนตรวจบ่ได้มามือนี้หมอเป้บ่ได้มามือนี้
เพราะว่าคนขายเขาจำเป็นเขารับประกันหัวเขากันเลย
อ๋อ ขาโบดหน่อยหนึงครับเป็นงัวไทยบ้านเฮาแต่ว่า ผสมลูกหูตันน้ำเสื้อนอกนะ ประทายอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็รุ่นเอาได้ล่ะ ไปรุ่นเอาละเพราะว่างัวมัน3 เดือนนะ
รับประกันทอง
ถ้ารับประกันทอง
ท้องเลยเหรอหัวนี่
รับประกันทอง
ยากๆหัวแม่
มันสิตั้มเนี่ยไม่แน่พ่อมันเอาจริงๆท้องแตกเลยเนี่ย มันดื้อมันดื้อตอนนั้น มา ฝากเบอร์โทรศัพท์มา โทรศัพท์
098
098
570
570
9824
9824งัวบ้านไหนพ่อ
โพสีสุวรรณ
โพศรีสุวรรณเนาะงัวนี่รับประกันทองเด้อหุดตันครับผม3 เดือนแล้ว พี่น้องบ่แพง26,000เท่านั้นก็
ของเอาเงิน26,500ครับ
มองได้มีในใจอยู่เนาะโทรมาเอาเด้อ เอาอุ่นเหี่ยวแตกเลย โคมแม่ลูกลูกผู้โคมต่อไปลูกจักเดือนละพ่อ
ลูกประมาณ3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าบ่ถึงบ่
ถึงเดือนแล้ว
เอาตีไป3 เดือนเนาะเป็นตัวผู้
เออ 3 เดือน
ตระกูลเคฟล่ะครับแต่ว่าสิเป็นเคฟยังบ่ฮู้ครับแต่เป็นบราห์มันแท้ล่ะ <laughs> หัวดุนๆหัวบ่ได้แต่งเนาะเขา
บ่
งัว3 เดือน แม่เพิ่นนี่เป็นงัวไทยบ้านเนาะพ่อเนาะ งัวไทยใหญ่
แม่น ประมาณ
บราห์มันผสมบ่
อืม
งัวลูกผสมเนาะ
ลูกผสม
แม่เป็นนมหาเด้อพุ่นน่ะนมติงบ่
อืม
มีติงหน่อยนึงเนาะนมแม่มันเนาะ โอ้ยเดี๋ยว เครื่องดำ แม่แล้วนมหาครับพี่น้องแต่ว่าลูกเราเป็นลูกตัวผู้ กับผู้ใดอยากได้ลูก
แม่ลูกตัวเดียว
ใครอยากได้ลูกเราไปเป็นพัฒนาเป็นพ่อพันธุ์เนาะแต่ว่าผมเบิ่งแล้วโครงสร้างขามันใหญ่นะ กกขาลอยเนาะ
ครับ
ขาหน้ายืนตรงน่าจะเป็น KF31 นะ แต่คุณ KF31 มันสิขามันสิตรงเด้
แม่น
ขามันตรงแล้วมันยื่นมานี่แม่นแท้ๆเลยนะแต่พอเราบ่ฮู้ว่ามันเป็นลูกของใด
อืม
ราคาเท่าไหร่พ่อ
ราคา38,000
38,000บ่
เออ
แม่ท้องว่างอยู่เนาะ
แม่ท้องว่าง แม่เพิ่งได้ลูกตัวเดียวลูกแรกแล้วสิ
ลูกแรกตัวนี้ลูกแรกบ่แสดงว่าแม่เราประมาณ3 ปีกว่า4 ปีกว่า พ่ออยู่บ้านไหน
อยู่สำโรงทาบ
สำลูกถาบมาน้ำกันเนาะก็เบิ่งยีเนาะ
ครับ
เอาใส่เบอร์โทรศัพท์มาทีนี้
061
061
092
092
9711
9711โอ้ยแมนว่าแมนคักแล้วว่า KF31 นี่ เบิ่งง่ายต่อพี่น้อง KF31 เวลาเรายืนนี่
นี่ละคือ F31 ละ
เวลาเรายืนเด้อสังเกตไงผมสิอธิบายให้ทั้ง FC ฟังเด้อเป็นหยังงัว
อืม
KF31 ขาหน้ามันสิเป็น90 องศาขาหลังมันจะยื่นเหยียงจังซี่นี่
อืม
สังเกตบ่
ครับครับ
งัวบางตัวมันสิบ่ยื่นจังซี่เด้บางตัวมันสิยื่นกลาง เห็นไหมเห็นไหมแต่คุณ KF มันสิเป็นขาแบบนี้บ่ เขาออกมาเด้
แมน
บอกตามเขาครับตำรามันวางสั่นขอบคุณหลายคุณพี่ครับ
ครับครับครับ
ให้มานให้มาน เปิดงัวตัวผู้ครับสายขุนสายขุนนะพวกพี่น้อง สายขุนผู้ใดมองหาอยู่ สายขุนสายขุนครับปัจจุบันนี้ ตัวผู้ ปะเหนือแล้วก็ไล่เลยล่ะ ไล่ไปไหนล่ะคุณพ่อรองนายกทะล่องทะล่อง เอาไหลไปไหนตัวนี้
25 25
25เนาะ 25,000ครับสายขุนเด้อครับเด้อ ตัวผู้ครับมองหาอยู่ ราคาประมาณนี้ละ25ยังต่อได้อยู่เนาะ ยังต่อได้อยู่ครับ ต่อได้อยู่ มื้อนี้เรามาหน่อยมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันจันทร์มันจะเงียบหน่อยนึง เขายากเขายากน้ำมาเนาะ
กำลัง
เกี่ยวของวันอยู่ตรงนี้
เกี่ยวพอดี
25,000ราคาก็คิดว่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ20,000นิดๆเนาะ
อืม
แต่บ่เกิน25,000คันมันสิต่อกันอีหลีเนี่ยผมเบิ่งแล้ว กันหลายกว่านี้มันก็ขายยากเด้บัดนี้แม่นบ่ล่ะ มาเอาใส่เบอร์มาเอาที่นี่เบอร์เจ้า
084
084
962
962
3563
3563
ของหนุ่มเมืองสางเด้อ
หนุ่มเมืองสร้างท่านรองนายกอยู่หยังก็
อยู่
ตำบลหยังก็
สโน
สโน
สำโรงทาบสุรินทร์
สำโรงทาบ สุรินทร์ครับ
อยู่บ้านน้ำท่วม
<laughs> โอ้ยบ้านดำท่วมผมมาท้ายเราประจำครับพ่อแล้วก็ท้ายเราประจำนั่นแหละโฆษณาให้เรานำ25,000ครับราคานี่คิดว่ามันสอง โค20,000นึงคิดว่านะ โค20,000กว่าๆนิดนึงนี่แหละครับ เอาขอบคุณหลายครับ เปิด งัวแยกลูกครับ วัวแยกลูก ได้ลูกมาหนึ่งตัวตัวที่สองต้องไปผสมเนาะแล้วขึ้นแล้วยังนี่
ครับผม ยังครับรอบ
มันต้องขึ้นเนาะรอบๆมันบ่ งัวแยกลูก น่าจะเป็นงัวไทยบ้านเฮางัวผสมเนาะ
ครับครับบ้านมันลูกผสมไทย
ประมาณลูกผสมมันล่ะ อุ้ยยาวเลยตัวนี้งัวตัวนี้ยาวเลย เนาะ
ยาว
มันยาวแหมสูงประมาณ100กับ40พุ่นเด้นี่
145บวกครับ
น่าเห็นบ่ล่ะ เป็นงัวแยกลูก โอ้ย
145บวก
145บวกได้อยู่เนาะ เครื่องดำเนาะเครื่องดำเครื่องดำ145บวก ว่าเขาทาตัวนี้วะผมมักอยู่
งามยาว
มันยาวมันยาวเวลาออกลูกออกมามันสิยาวนำแม่มันนะ
โอ้ลูกมันงามดิ
เออ
ลูกมันเป็นตัวแม่
อ๋อราคาล่ะ
แล้วก็เปิดไป35,000
ทำไมบ่ 35,000เนาะ
ครับผม
ต่อได้อยู่เนาะ
ต่อได้ต่อได้
อ๋อแม่โค้งแล้วนี่นะ
เออแม่โคกนี่ก็แยกลูกคือกัน
อยากลูกคือกันเนาะ
ครับผม
เท่าไหร่ตัวนี้ครับ
ราคา15,000ครับ 15,000 ต่อได้ครับต่อได้
15,000เนาะ จากจอยพอขาดหญ้าเดี๋ยวจะน้อยหญ้าก็หลายเอาไปใส่ลูกเอา
แยกลูกไม่กันลูก
งัวไทยบ้านเนาะเอิ้นงัวไทยบ้านเฮานี่แหละครับ
งัวไทยบ้านงัวไทยบ้านเท่านี้แหละครับเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายจังซี่กินหญ้าดี
ครับ
นมซีครับผม
สี่
มา
เครื่องดำ
ต่อไปพี่
ครับผม
15,000ตัวนี้เนาะ
ครับ
ต่อไปมาดู โอ้ยเขาใส่หน่อยเขาตัวนี้
เขาใส่เขาใส่
<laughs> เขาใส่ตัวผู้ตัวเมียนะ
ตัวผู้ครับตัวผู้
เออ เขาใส่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บักเทิกหน่อยขึ้น เท่าไรราคาเท่าไหร่ก็ได้
ราคาเปิดไว้16,000ครับ
16,000
ครับผมต่อได้
แขนอันตันเลยนะ <laughs> มาใส่เบอร์โทรศัพท์มาที
064
064
710
710
6331ครับ
6331คุณพ่อยังครับพี่ยังครับ
เอกครับเอก
อยู่ไสเนาะ
อำเภอสังขะนั่นแหละครับ
สังขะสุรินทร์เนาะครับเนาะ
แมน
เอาพี่น้อง มักจากไหนก็โทรมาเอาครับผม งัวอยู่ในเกณฑ์นี่เปรียบเทียบกับสนามอื่นนี่แหละครับ มื้อนี้ค่อนข้างจะเงียบเหงามื้อนี้เนาะเพราะว่าไม่วันจันทร์นะ
ครับครับ
วันจันทร์แล้วก็เขา ยากเขายากน้ำเขา
ยากฝน
น้ำก็ท่วมฝนก็ตก ตกใส่เขาตาเขาไปก็เปียกหมดเนาะเก็บก็บ่ทัน
ครับ
ขอบคุณหลายเด้อพี่เด้อครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตัวละ8500ล่ะขายได้ไหม ไปบวกให้ยังไงว่าบ่ได้บวก บ่ไรเจ้ามีน้ำใจกับข่อยบ่ เจ้าสิไปนะไปซื้อได้อะไรอยู่ขอ200
คุณน่ะ จุ้งใส่กันเลยครับ
เงิน200จะไปบวกอีหยัง ก็เลยแต่15,000 ไปเอาเงินไปเอาเงินดิ ไปเฮ็ดไปดอกไปเฮ็ดเอาเองดอก200ไปเอาไป
พูดแล้วมาสามตัวบนต่อราคาอยู่นะ มันขายเท่าไหร่นั่นนั่นกำมับโหลดให้มาประเทศนี้เนาะกำมับเลย มันต้องใส่บทโหดด้วยเนาะ ยิ้มเลยนะเอ้ยใส่ไปเบิ่งเบิ่งเท่าไหร่
เงิน3,000เป็นเท่าไหร่จ้า
ใส่ไปเบิ่ง
ขายขายหรอกขายบ่สม
บ่ข่อยเบิ่งแน่เท่าไหร่จะขายเท่าไหร่
นี่ ขาดทุนกัน3-4 พันเนาะ ไปจ้าง4,000
สองตัว สองตัวนั้น57,000เอ้าเก็บไว้เอ้า นี่ราคาเนี่ย57,000เอ้าเก็บไว้เก็บไว้ ตัวเถอะครับ57,000ตกตัวละประมาณ20,000กว่าๆเอ้าเก็บไว้พอ เหลือตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
เหลือตัวนี้24,500
24,500เด้อมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เราใจดีตัวเราไปเอากลับบ้านย่านเมียให้มาสั่น24,500
เอาอีกหน่อยมันเห็นสบายจะเอามาให้เนี่ย เนี่ยทำมาบอกว่าโลกแล้ว
เออกำเงิน57,000เจิดเลย ใส่ละซื้อมันที่ ซื้อเจ้าซื้อไหน
ซื้อสวัย
สวัยเนาะ
วิจารณ์
วิจารณ์แต่ว่าเบอร์โทรศัพท์
8311
831เบอร์เท่าไหร่ก็
8
0
08
08
10
10
754
754
857
857พอสวัยเด้อวังหินนะครับ กำเงิน57,000แล้วต้นนี้เหลือเท่านี้20,000กว่าแล้วว่าสั่น
20,000
เท่าไหร่ 24,500สำหรับการไปทำคลิปมื้อนี้ก็ขออนุญาตกราบลาพี่น้องก่อนนะครับเด้อไปทำงานนะครับ8 โมงกว่าล่ะ มื้อนี้มีแต่ในห้อยขายซื้อขายเองครับ ขายค่อนข้างจะอืดนิดนึง แต่ว่างัวขุนนี่ขายดีอยู่พี่น้องราคาตั้งแต่20,000นิดๆขึ้นไปฮอดบ่เกิน26,000ผมเห็นอยู่เมื่อกี้เขาซื้อกันอยู่ประมาณ18,000ก็มีอยู่ครับแต่ว่ามันตัวน้อยเขาซื้อ18,000เป็นงัวขุนงัวตัวผู้ อยู่หลังสนามพุ่น งัวชาโลเล่ก็ยังแพงอยู่ครับ ก็แล้วแต่พี่น้องพิจารณาเนาะไปสนามอื่นนะ ส่วนงัวงามมื้อนี้บ่พอเลยครับมีแต่งัวแม่ลูกลูกผู้ ราคาก็ยังแพงอยู่ ขอบคุณหลายครับที่เข้ามารับชมด้วยครับมื้อนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามแจ้งเตือนไว้นิดนึงครับขอบคุณครับ